สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีรถเข็นจิ๋วมาแนะนำนะครับตัวนี้เป็นรถเข็นที่ราคาดีมากๆเลยหลากหลายสีด้วยกันมีทั้งสีชมพูสีส้มแล้วก็สีเหลืองนะครับเหมาะมากๆสำหรับที่ร้านค้าที่อยากจะได้ไปตกแต่งร้านหรือว่าจะซื้อไปให้ลูกให้หลานใช้เนี่ยก็ใช้ได้ตัวนี้นะผมจะบอกให้บรรจุได้ประมาณ
มี หรือ ทุกคน
20 ลิตรนะครับจะบอกว่าเป็นสไตล์ที่มินิมอลมากๆเลยทุกคนสำหรับใครนะจะซื้อไปตกแต่งร้านเนี่ยผมแนะนำเลยของคุณเนี่ยเป็นร้านที่แบบว่าลูกค้าเข้ามาเนี่ยจะถ่ายรูปมากๆตัวอย่างเช่นร้านคาเฟ่เนี่ยผมแนะนำเลยนะตัวเนี้ยถ้าซื้อไปวางต่อกันเนี่ยแล้วให้ลูกค้าถ่ายรูปเนี่ยจะเหมาะมากๆหรือว่าจะเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบว่าอยากจะได้รถเข็นคันจิ๋วตัวเนี้ยไปให้ลูกๆหลานๆเนี่ยเดินช้อปปิ้งเนี่ยสบายมากเลยเรียกว่าใส่ใจลูกค้าที่นำลูกนำหลานมาเดินเล่นมากๆเลยใครนะที่ยังไม่มีตัวนี้นะ
จะทำให้ร้าน ยก หรือ จะ และ
ผมแนะนำเลยไอเทมเด็ดตัวเนี้ยผลิตจากโรงงานเรายังน้ำหนักเบามาก
แถมเรา
สินค้าของเรานะมีจำนวนจำกัดนะทุกคนถ้ารีบสั่งตอนนี้ยังทันแน่นอนที่สนใจนะกดตะกร้าได้เลย
และใครนะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะรถเข็นแต่ละสี